วดครับหลวงปู่ทวดครับขอเชิญนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาทำกินนะครับ
บนวิหารเราลายล้อมไปด้วยลูกหลานพญานาคามุจลินมีสิบสี่พระองค์นะครับยี่สิบสี่เสียน
ตอนนี้ทำอยู่ที่วัด มุจลินนะครับจังหวัด ลพบุรีนะครับนี่ครับท่าวุ้งเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดแล้วนะครับ
พ่อปู่แม่ย่าแม่ย่าก็ห้าเสียนพ่อปู่ก็เจ็ดเสียนนะครับ
มันเป็นวันหยุดกันนะครับ ดูด้านหน้านะดูด้านนี้นะครับ
พญานาคาลิ้นดำเราอยู่หลังวิหารนะครับขอเชิญนะครับ
สวยงามนะครับ อันนี้ทำอยู่ด้านด้านหลังวิหารนะครับ
ข้างบนนะครับมีป้ายไวนิลประจำวันเกิดของท่านแต่ละวันนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันนะครับด้านในนะครับ ไปครับ
ท่านดูป้ายไวนิล
ตลอดปีตลอดไป สาธุ เสบียงบุญของโยมพี่ครึ่งหนึ่งของพ่อปู่แม่ย่าครึ่งหนึ่งห้าบาทสิบบาทเป็นทุนของโยมพี่ครึ่งหนึ่งของพ่อปู่แม่ย่าครึ่งหนึ่ง ตามไปบอก นั่นเนี่ยอย่างที่ฉันเนี่ยโยมก็ นั่นเนี่ยยำไป
ค่ะ
โยมขายเกี่ยวกับอะไร
ขายอาหารทะเลค่ะ
โอ้โหก็ไปอีกแล้ว โอ้ตอนนี้พอพอโยมบอกอาหารทะเลนี่ฉันฉัน นึกว่าไอ้นั่นไอ้ก็ของทำ
เปล่าจ้ะขายอาหารทะเล
โอ้อาหารทะเลเพิ่มปลามงปลาหมึกสดกุ้งเพิ่งโอ้เอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขายของสด
อ่าดีตามตลาดนัด
เอ่อเป็นที่ข้างทางอะค่ะ
ขอเชิญครับ
เป็นที่ข้างทาง
อ๋อ
ท่าน
ตั้ง
แบบ
สังฆทาน
ตลาด
ย่างขายหรือไง
ก็เชิญขึ้นมาเลยครับ
ค่ะตั้งขาย
อ๋อย่างด้วยแล้วก็ขาย
ไม่ไม่ย่าง
มาเหมือน
อ๋อหรือขายแบบสด
เหมือนเช่าอ่ะ
ขายแบบสดเพราะว่าเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเราขายของสดอยู่แล้วเขาไม่ให้ย่างเขาไม่ให้เผา
ท่านที่จะสงทำบุญทำสังฆทานก็เชิญ
เพราะว่า
นี่นะครับ เราเข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ
ขอเชิญครับไปเที่ยววังวัดสาขาพระองค์ทองที่ไทยทองหน้าวัดของเรานะครับ
นี่ครับ วัดกำลัง
มีอาหารปลาให้เป็นถุงถุงละสิบบาทถุงเดียวต้นไม้ใหญ่
กำลัง เรียกว่าบูรณะเนาะ กำลังบูรณะ นี่นะครับ
ให้มีอาหารปลาและท่านก็ไม่เห็นตัวปลานะครับขอเชิญนะครับ
ท่านกำลังบูรณะกันอยู่นะครับนี่นะครับ
หรือท่านจะประสงค์ทำบุญทำสังฆทานก็เชิญได้ครับที่ทองเวลานะครับ
นี่สวยงามครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะเนี่ยรอเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะเนี่ย จะเป็นยังไงนะ
ทำบุญหนุนรัฐบาลหนึ่งร้อยปี
อ่า
ทำบุญ
งานนี้สายโชคลาภไม่ควรพลาดนะครับ นี่ครับ ไอ้ไข่ครับ พี่น้องครับ นะครับ
จุดธูปเดียวเหรอ
ฮะ
ธูปเดียว
ดอกเดียวจ้ะ
ธูปเดียว
โชคเดียว เดี๋ยวนี้เราจะมาขอโชคไอ้ไข่กันนะ ไข่ออกทีวีนะไข่ หือ
เอาเลย
ฮะ
เลย หนาว แบบกลางล้ำเลยอะ นะวันนี้ไม่ใช่ปลาหน้าเขียงนะบอกหน่อย
วันนี้ไม่ใช่ปลาหน้าเขียงครับ ปลาในวัดนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะจะปล่อยครับ
แต่ว่าเราก็อยากจะปล่อยเนาะ
นะครับ เราก็อยากจะปล่อยนะครับ ปล่อยปลาสะดวกปล่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ พี่น้องครับอันนี้นะ เท่าที่เราไหว เท่าที่เรากำลังเรามีนะครับ ทำไปเถอะครับทำบุญ ปล่อยพระอาจารย์บอกว่าให้ปล่อย ให้ปล่อยชีวิตให้ทำอะไรทำบุญเกี่ยวกับชีวิตนะครับ มันจะชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ นะครับ
มีอะไรคะ